คลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับคนนะครับที่ลืม password เข้าเครื่องนะครับ หรือเราตั้ง password แล้วนะครับ เราลืมรหัส หรือว่าเวลาเราใช้งานไปนานตัวซอฟต์แวร์มีปัญหาทำให้เราใช้รหัส แล้วเข้าคอมพิวเตอร์ไม่ได้วันนี้ผมจะมาสอนนะครับลบ password นะที่เราลืมว่าทำกันยังไงนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ ในกรณี Windows สิบ นะครับ เวลาเราตั้ง password ไว้แบบนี้นะครับ เราใส่รหัสไม่ถูกต้องหรือเราลืม password หรือเครื่องมีปัญหามันเข้ารหัสไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีแก้แก้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่เราต้องมีก็คือแฟลชไดรฟ์ boot Windows นะครับ ก็คือแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะนะครับ ตัวนี้ใครนะครับที่ทำไม่เป็นผมทำคลิปสอนมาแล้วนะครับ ก็คือเราทำเอาไว้ boot Windows นะ ก่อนอื่นนะครับ เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ หลังจากที่เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะกดเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะกดบูตเมนูนะครับ โดยกดนะครับ เอฟ สิบสอง นะ เครื่องใครนะครับ เข้าเมนูตัวไหนเราก็กดบูตแบบนั้นนะครับ แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน อย่างของ Dell Acer จะกด เอฟ สิบสอง บางเครื่องอาจจะกด เอฟ แปด เอฟ เก้า อี เอส ซี เราดูสเปคในเว็บไซต์ได้ว่าเขานะครับกดตัวไหนเนาะ ส่วนเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาบูตนะครับที่ตัวแฟลชไดรฟ์ของเราคือตัวนี้นะครับของ SanDisk นะ อันนี้ผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ จากนั้นเรา Enter ไปครับ ตรงนี้เขาจะรันเข้าในเรื่องของนะครับผมแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ที่เราทำ boot Windows ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับผมมีสอนไว้นะในคลิปวิดีโอนะครับ สามารถย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับ พอเขาขึ้นในลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็คือหน้าที่จะลง Windows หน้าแบบนี้เนาะให้เรามากด next ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้มากดตรง Repair Your Computer ตรงนี้ครับ จากนั้นให้มาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รูปเครื่องมือนะ คลิกครับ จากนั้นมาตรงคำว่า Command ตรงนี้ครับผมที่เป็นรูป C ตรงนี้นะเนี่ยฮะคลิกเข้าไปครับ จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า diskpart แบบนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ จากนั้นเรากด enter นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงคำว่า diskpart เราก็พิมพ์ตามนี้นะครับ L I S T แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งแล้วก็ volume นะครับ ขั้นตอนนี้คือเราอยากจะเช็คว่าไดไหนคือไดที่มี Windows ของเรานะเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ พิมพ์แล้วก็เคาะแล้วก็ volume นะครับผมแล้วก็ enter ครับผมเนี่ยเขาจะมาในลักษณะนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะรู้ว่า Windows เราอยู่ในไดไดไหนเราสามารถเช็คได้แต่ส่วนมากมันจะเป็นได C นะเราก็จำเอาได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นได C นะที่เราลง Windows แต่ถ้าใครไม่มั่นใจเราก็สามารถเช็คได้ เพราะว่าเวลาเราจะทำการลบรหัสเราจะลบอยู่ที่ได C นะครับ เพราะ Windows ติดตั้งอยู่ที่ได C นะ จากนั้นเราจะทำการเช็คไดนะครับ สมมติว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าไดไหนคือได Windows ของเรานะครับ ตรง diskpart ตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์นะครับ exit นะครับผมแบบนี้นะครับ exit นะครับ แบบนี้นะ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ กด enter ครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเช็คไดซีนะครับไดซีเนาะแล้ว C นะครับแล้วก็ colon นะครับผมหรือจุดไข่ปลาแบบนี้นะเนี่ยครับ ถ้าใครจะเช็คได D ก็พิมพ์พิมพ์ได D แล้วก็ colon แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แต่ผมมั่นใจว่าตัวได C เนี่ยคือไดที่มี Windows ของผมนะครับ ผมก็พิมพ์แบบนี้แล้วกด Enter นะครับ จากนั้นตรงนี้ให้เราพิมพ์นะครับ D I แล้วก็ R นะครับเนี่ยแล้วกด Enter นะครับ ถ้าสมมติว่าไดที่เราเช็คเมื่อกี้ใช่ไหมครับ C colon ตรงนี้นะที่เราเช็คเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ถ้าได C มันมี Windows เราสังเกตดูได้นะครับเห็นไหม นี่นะครับแสดงว่าไดนี้มันมี Windows อยู่นะ ถ้าสมมติว่าเราเช็คไดอื่นเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้น Windows แบบนี้แสดงว่าไดนั้นไม่มี Windows นะครับเราก็เช็คสามารถเช็คได้ทุกไดนะ ถ้าเราจะเช็คได D แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะ พิมพ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมเป็น D colon นะครับ แล้วก็ Enter นะนะครับ มันก็จะมีให้เราแจ้งเตือนนะ แต่ตรงนี้นะเราคลิกนะครับ เราเช็คแล้วว่ามันคือไดได C ของเรานะครับ ว่ามีมี Windows นะครับ ผมนี่นะเราก็สามารถทำตามนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าใครจะเช็คไดอื่นก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับผม จากนั้นนะครับ ตรงตรงนี้นะครับ ผมให้เราพิมพ์ ซี ดี นะครับ พิมพ์ว่า ซี ดี นะครับผมแล้วก็เคาะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Windows นะครับ แล้วก็นะ slash นะครับ System สามสิบสอง นะ แล้วกด Enter นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นแบบนี้นะ จากนั้นนะครับเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ utilman ตรงนี้นะครับผมนะ โดยการพิมพ์คำว่า move นะครับ M O V E เคาะหนึ่งที แล้วก็ U T I L M A N dot E X E นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อเขานะครับผม utilman ตรงนี้นะครับผมนะ U อันนี้เคาะด้วยนะครับ เคาะแล้วก็ U T I L M A I N dot นะครับผม E X E dot ตัวนี้เราเปลี่ยนชื่อชื่อตรงนี้เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แต่ต้องจำให้ได้นะครับ หรือจะตั้งเหมือนผมก็ได้นะครับ O L D แบบนี้นะครับ พอเราเปลี่ยนตามนี้แล้วนะครับ เรากด enter ไปนะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับของ utilman ให้เป็นไฟล์ cmd นะครับ โดยการพิมพ์ copy นะครับ copy เคาะหนึ่งทีนะครับ cmd exe เคาะหนึ่งทีนะครับ ก็พิมพ์นะครับ u u เอ่อ utilman นะครับผม u t i l m a n แล้วก็ exe นะครับ พิมพ์ตามนี้กดแล้วกด enter นะครับ พอเราเปลี่ยนชื่อของเขาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนสุดท้ายตรง System สามสิบสอง เราก็พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ W P E U T I L แล้วก็เคาะหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ reboot นะครับ กด enter ครับ คอมก็จะทำการ restart หรือ reboot นะครับผมขั้นตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ลบ password ออกนะ พอเขา restart ขึ้นมามันจะขึ้นหน้านี้เนาะนะครับหน้าที่เราเข้า Windows ไม่ได้นะครับ ที่เราลืมรหัสนะ เราจำชื่อ user ตรงนี้เราไว้ให้ดีนะครับ ชื่อ user ตรงนี้นะเนี่ยจำไว้ให้ดีนะครับ จากนั้นนะครับ ที่เราเปลี่ยนชื่อตรงนั้นนะครับ เราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ utilman ตรงนี้นะครับ เราจะเข้าเป็นไฟล์นะครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นไฟล์ ซี เอ็ม ดี นะนะครับนี่ไฟล์นี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกตรงนี้ขึ้นมาเลยนะครับ จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะครับ ที่เราเปลี่ยนเป็นชื่อ ซี เอ็ม ดี นะครับ คลิกเข้าไปครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะรันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเลยนะ เป็นโหมด ซี เอ็ม ดี นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะดู user นะ โดยการพิมพ์นะครับ net user นะครับผม แบบนี้นะครับ เห็นไหม พิมพ์ตามนี้เลยแล้วเคาะด้วยนะครับผม นี่นะครับ enter ครับ เนี่ยเมื่อกี้ user ที่เราดูใช่ไหมครับผมชื่อนี้เห็นไหม user เราชื่อ Del นะ ที่ผมบอกขั้นตอนแรกว่าให้จำชื่อ user ของเราด้วยนะครับเนี่ยชื่อ user ว่า Del นะนะครับ ที่เราตั้งชื่อนะครับ อยู่หน้า password ของเรานะ จากนั้นนะครับขั้นตอนนี้นะให้เราพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ net นะนะครับ ผมแล้วก็เคาะนะนะครับนี่ดูตามนะครับ ผมแล้วก็ user นะครับ U S E R user แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราเคาะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหมือนเครื่องหมายฟันหนูนะเล็กๆข้างบนนะครับ แบบนี้นะ ตามด้วยชื่อชื่อ user ของเรานะนะครับ อันนี้มัน Del ของผมที่ผมบอกแรกนะ E นะครับ L L นะครับ จากนั้นฟันหนูอีกรอบหนึ่งครับ แบบนี้ครับ เคาะหนึ่งทีครับผมนี่นะครับ แล้วก็ดอกจันนะนะนะครับผม นี่นะครับ พอได้ตามนี้แล้วนะครับผมเราก็กด enter ครับ ตรงนี้เขาจะให้เรานั้น password ของเรานะนะครับ เปลี่ยน password อะไร password ของเรานะ ตรงนี้มันก็ให้ใส่รหัส password ของเรานะ ส่วนเราจำไม่ได้เรากด enter นะครับ แล้วมันจะให้เรา confirm รหัสใหม่ อันนี้เรากด enter เลยครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ เราก็กด exit ออกได้เลยนะครับ หรือเราเราจะกดปิดกากบาทก็ได้นะครับ หรือจะพิมพ์คำสั่งก็ได้นะนี่ครับผม พิมพ์ตามนี้ก็ได้นะครับ e x i t นะ exit แบบนี้ก็ได้นะครับ กด enter นะนะครับผม เนี่ยครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะลองเข้า password ดูนะครับ ลองเข้าเครื่องดูนะว่ามันจะเข้าเครื่องได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เข้า Windows แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่ password นะ ดูว่ามันจะเข้า Windows ได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ไม่มี password แล้วนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ เราต้องไปคืนค่าไฟล์เก่าที่เราเซตตอนแรกก่อนนะครับ เราต้องไปคืนค่าไฟล์เก่าก่อนนะนะครับ การคืนค่าเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ การเปลี่ยนให้คืนค่าเดิมที่เราตั้งค่าตอนแรกนะครับ Unity ตอนแรกนะนะครับผมนะเราจะทำการเข้าเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Dell ผมจะกด เอฟ สิบสอง เพื่อที่จะบูตเข้าแฟลชไดรฟ์เหมือนเดิมนะ เพื่อที่จะไปเข้าเปลี่ยนค่าเดิมของเขานะครับ นี่นะครับ ผมจะเข้าไปเหมือนกับขั้นตอนแรกเลยนะนะครับนี่เข้าแฟลชไดรฟ์ผมนะครับ ชื่อแฟลชไดรฟ์ของผมนะ จากนั้นเราก็เข้าเหมือนเดิมเลยนะครับ กด next ครับทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะนะครับ แล้วกด repair your computer นะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่เราก็มาตรงตรงนี้เหมือนเดิมครับ ผมรูปเครื่องมือนะครับ ด้านล่างคลิกเข้าไปครับ จากนั้นก็มาตรงนี้เหมือนเดิมครับ ผม command ตรงนี้นะครับ ที่เป็น C ตรงนี้นะนะครับ คลิกเข้าไปเหมือนเดิมครับ นี่นะครับแต่ขึ้นหน้านี้นะครับ ผมขึ้นหน้านี้เราพิมพ์ C นะครับ C แล้วกด อ่า นะครับจุดไข่ปลาตรงนี้ครับตรงนี้นะทำแบบนี้นะครับ คือได้ Windows ของเราได้ C เนาะคือได้ Windows ของเรานะครับ Enter ครับ ตรงนี้นะครับเราก็พิมพ์นะครับ ผมนะ ซี ดี นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เคาะด้วยนะนะครับ แล้วก็ Windows นะครับผม นี่นะครับ W S Windows นะครับผมแล้วก็ slash นะครับผม System นะครับผม นี่นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมเห็นไหม นะครับ ซี ดี เคาะ Windows แล้วก็ System สามสิบสอง นะครับ แบบนี้เลยนะนะครับ แล้วก็ Enter ครับ จากนั้นนะครับตรง System ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนนะครับ Utilman นะครับ ให้มันเป็นตัวเดิมก็คือเราจะลบตัวเก่าของเราออกนะครับ โดยการพิมพ์ move นะครับนี่นะ M O V E นะครับเคาะนะครับ utilman exe old เห็นไหมครับจำได้ไหมไอ้ที่เราตั้งชื่อตอนนี้ครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็นะครับ พิมพ์นะครับ utilman นะครับผม .exe คือเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวนี้นะครับผมนี่นะจากนั้นเรากด enter ครับ จากนั้นเราก็จะตกลงนะครับ ผมจะตอบ yes ตอบ no หรือตอบอะไรก็ได้นะครับ ผมตรงนี้นะนะครับ ก็ผมจะพิมพ์อ่า อก็ A นะครับ ผมนะ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ enter ครับ เลือกอ่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ restart ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้เครื่องก็จะไม่มีรหัส password แล้วนะเราก็จะทำการนะครับ restart หรือ reboot ตัวเครื่องนะครับผมนะ เนี่ยเคาะนะครับผม แล้วก็ reboot นะครับ แล้วก็ enter ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้เลยนะครับผมแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เป็นตัวแฟลชไดรฟ์ที่เราทำ boot Windows นะนะครับเพราะผมเคยสอนอยู่แล้วนะครับว่าทำ boot Windows ลงแฟลชไดรฟ์ทำยังไง อันนี้ก็ไปดูในคลิปเก่าๆนะครับ จากนั้นนะครับเครื่องนี้ก็จะไม่มี password แล้วนะสำหรับใครที่ลืม password เข้า Windows ไม่ได้นะครับ ไม่รู้จะทำยังไง password ก็จำไม่ได้งานก็สำคัญนะครับ สามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากพี่ๆกดหัวใจกดแชร์กด save ไว้ดูได้นะครับ ผมไม่เข้าใจขั้นตอนไหนก็พิมพ์สอบถามเข้ามาได้ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในการลบ นะครับ password ที่เราจำไม่ได้นะครับ